ตำนานวัดพระธาตุบังพวน พระสัทธรรมมหาสถาน คือสถานที่7แห่ง ที่พระพุทธเจ้า ทรงมีความสุขหลังจากตรัสรู้ แต่ละแห่งเป็นเวลาประมาณ1 สัปดาห์ ทั้งสองสำเนาที่รู้จักกันดีของพระศาสดาคือ วัดสุทัศน์เทพวรารามในกรุงเทพ และวัดเจดีย์7ยอดในจังหวัดเชียงใหม่ อย่างไรก็ตาม หากพูดถึงจังหวัดหนองคาย หลายคนนึกถึงเรื่องราวของพญานาค ขณะที่หลายๆคนอาจนึกถึงแหล่งโบราณคดีที่ถือว่ามีที่เดียวในโลก ที่แห่งใดมาหาคำตอบกัน วัดพระธาตุบางพวน จังหวัดหนองคาย เป็นวัดสำคัญอีกแห่งหนึ่งที่มีประวัติศาสตร์ความเป็นมายาวนาน เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ ให้ชาวจังหวัดหนองคายมาเป็นเวลาช้านาน ได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยว ที่มาเยือนจังหวัดหนองคายเป็นอย่างมาก วัดที่มีสิ่งที่น่าสนใจมากมาย เช่น พระธาตุบางพวน เจดีย์หลักของวัด การก่อสร้างไม่ชัดเจน แต่มีตำนานมากมายเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่กล่าวถึงพระธาตุนี้ ชาวบ้านเชื่อว่าเจดีย์นี้เป็นที่ประทับของพระพุทธเจ้า พระธาตุบางพวน พังเพราะว่าภัยธรรมชาติ และได้รับการบูรณะโดยกรมศิลปากร นอกจากนี้ทางวัดยังจัดงานฉลองพระสถูป ในวันที่ 15 ค่ำเดือน 3 ของทุกปี นอกจากนี้ภายในวัดยังมีโบราณสถานที่สำคัญอีกแห่งคือ สัตตมหาสถาน ซึ่งเป็นสถานที่เดียวในโลกที่มีซากโบราณสถานทั้ง7แห่ง และมีสระศักดิ์สิทธิ์ที่มีรูปปั้นพญานาค7เศียรอยู่ตรงกลางสระ ตามตำนานเล่าว่า มีปรากฏการณ์ประหลาดเกิดขึ้นหลังจากการบรรจุพระบรมสารีริกธาตุ น้ำที่แผ่ออกมาจากพื้นดิน ชาวบ้านเชื่อว่าบริเวณนี้เป็นภูเขาของพญานาค ที่ปกป้องพระธาตุบางพวน จึงสร้างสระนี้ให้เป็นสระศักดิ์สิทธิ์ของวัดของจังหวัด นำน้ำจากสระไปใช้ในงานมงคลต่างๆ นอกจากโบราณสถานและเจดีย์แล้ว ยังมีโบราณสถานและวัตถุอื่นๆอีกมากมาย ในพระธาตุบางพวน สำหรับบรรดาผู้ที่มีความศรัทธาและต้องการเห็นแหล่งโบราณคดีแห่งเดียวที่ยังหลงเหลืออยู่ในโลก สามารถเดินทางไปได้ที่วัดพระธาตุบางพวนจังหวัดหนองคาย สำหรับลักษณะเด่นของวัดพระธาตุนี้ นอกจากมีองค์พระธาตุแล้ว ยังกลุ่มโบราณสถานที่เรียกว่าสัตตมหาสถาน ที่สร้างขึ้นตามคติพุทธศาสนา หมายถึงการจำลองสถานที่เกี่ยวกับพระพุทธองค์ หลังจากตรัสรู้แล้วจำนวน7แห่ง คือ โพธิบัลลังก์ อนิมิสเจดีย์ รัตนจงกรมเจดีย์ รัตนคระเจดีย์ อาชาปาละนิโคทเจดีย์ มุจรินทเจดีย์ และราชายตนะเจดีย์ ซึ่งในวัดพระธาตุบางพวนแห่งนี้นับเป็นที่เดียวในโลกที่ยังหลงเหลืออยู่ โบราณสถานอันเป็นสัตตมหาสถานจากอดีตครบทั้ง7สิ่ง และเป็นสถานที่เกี่ยวกับพญานาค พลาดไม่ได้จริงๆก็คือสระมุจรินหรือสระพญานาค สระน้ำโบราณที่มีบันทึกในหนังสือใบลานที่เขียนเป็นภาษามคธ เรียกชื่อว่าสระมังคละน้ำเที่ยงหมัน เมื่อครั้งได้อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้า บรรจุไว้ในองค์พระธาตุ ได้เกิดปรากฏการณ์ประหลาด มีสายน้ำพวยพุ่งออกมาจากพื้นดิน พระมหาเทพหลวงและพระมหาเทพพล พระภิกษุที่ดูแลองค์พระธาตุได้สังเกตว่ามีสายน้ำพุ่งขึ้นมาตลอดเวลาจากปล่องภูพญานาคที่เฝ้ารักษาพระธาตุบางพวน จึงได้ชักเชิญญาติโยมขุดสระรองรับน้ำเอาไว้ และสร้างรูปปั้นพญานาคเจ็ดเศียรไว้ตรงกลางสระแห่งนี้ รูปแบบศิลาแบบล้านช้างในสมัยพระเจ้าวิชนทราช กษัตริย์ล้านช้างได้เสด็จมานมัสการพระธาตุช่วงปีพุทธศักราช 2043 ถึง 2063 โปรดให้มีการปรับปรุงสระน้ำแห่งนี้ และนิมนต์พระคุณเจ้าจัดทำพิธีมหาพุทธาภิเษก สระมุจรินถือเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ และนำน้ำศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ไปใช้ในพิธีสำคัญในราชสำนักล้านช้างเป็นต้นมา ในสมัยต่อมาสมเด็จพระชัยเชษฐากษัตริย์ล้านช้างได้โปรดเกล้าให้สร้างพระพุทธรูปนาคปกเก้าเศียรไว้ในบริเวณใกล้เคียงกันด้วย ซึ่งเห็นได้ว่าในยุคสมัยพุทธกาลก็มีเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับพญานาค มีให้เห็นได้ทุกยุคทุกสมัย แม้จะไม่สามารถพิสูจน์ได้ก็ตาม ปัจจุบันสระมุจรินแห่งนี้ถือเป็นสระน้ำสำคัญประจำจังหวัดหนองคาย น้ำในสระแห่งนี้ถูกนำมาใช้ในพิธีสงฆ์มูลทราชภิเษก พิธีถือน้ำพิพัฒน์สัตยา และพิธีศักดิ์สิทธิ์สำคัญ ในรัชกาลปัจจุบัน แต่น่าเสียดายวันที่ไป บ่อน้ำมีระดับน้ำที่ลดลง จากสภาพอากาศที่ร้อนมากๆ แต่ก็มิได้ลดความเข้มขลังของสระน้ำพญานาคอันศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ไปได้ เชื่อกันว่าการได้ไหว้สักการะพระธาตุอันเป็นสถานที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ ของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และพระอริยสงฆ์นั้น จะนำมาซึ่งความสุขความเจริญมาสู่ผู้ที่เคารพบูชา อีกทั้งอานิสงส์ผลบุญ ที่ได้รับจากการกราบไหว้บูชาและสร้างกุศลกับพระธาตุนั้น เชื่อว่าส่งผลแรงยิ่งนัก หากผู้ใดปฏิบัติบูชาด้วยจิตใจอันบริสุทธิ์และหมั่นกราบไหว้บูชาตามกำลังความสามารถทุกครั้ง อานุภาพความศักดิ์สิทธิ์ของพระธาตุจะดลบันดาลให้เกิดสิริมงคลในชีวิตแก่ตัวผู้บูชา สำหรับพระธาตุนั้น ตามปรากฏในตำนานอุรังคธาตุกล่าวว่า พระยาสุวรรณพิงคาร เจ้าเมืองหนองหานสกลนคร พระคำแดง เจ้าเมืองหนองหานน้อยอุดรธานี และพระยาจุลมณีพรหมทัตเจ้าเมืองจุลมณี ลาวเหนือแคว้น12จุไทย พระยาอินทปัตถนคร เจ้าเมืองอินทปัตถนครเขมร และพระยานันทเสน เจ้าเมืองศรีโคตบูรณ์หลวงกษัตริย์ทั้งห้าพระองค์ได้ทรงอุปถัมภ์พระมหากัสสปะพร้อมด้วยพระอรหันต์อีก500ก่อสร้างพระธาตุพนมจนเสร็จแล้ว และได้บรรลุอรหันต์ในเวลาต่อมา กษัตริย์ทั้งห้าได้ออกเดินทางไปอินเดียเพื่ออัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุจำนวน 45 องค์มาประดิษฐานไว้ในสถานที่4แห่ง ได้แก่ 1. อัญเชิญพระธาตุ หัวเหนาจำนวน 29 องค์ มาประดิษฐานไว้ที่พระธาตุบังผวนหรือภูเขาหลวง อัญเชิญพระธาตุฝ่าพระบาท กำขวาจำนวน 9 องค์ มาประดิษฐานไว้ที่เจดีย์พระธาตุกลางน้ำโขงณเมืองล่าหนองคาย 3. อัญเชิญพระธาตุเขี้ยวฝาง3องค์มาประดิษฐานไว้ที่พระธาตุโพนจิกเวียงงัว บ้านปะโค จังหวัดหนองคาย 4. อัญเชิญพระธาตุเขี้ยวฝางจำนวน4องค์มาประดิษฐานไว้ที่เจดีย์พระธาตุหอผ้าหอแพเมืองเวียงจันทร์